นี่ ปลาดุก
มันล่ำอี้มันล้ำมันเหลือว่ะ
อ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันแฮมแล้วครับผมนี่วันนี้ได้ปลาดุกมานะครับนี่นะแต่ก็ใกล้ๆโอ้ใหญ่ไหมครับใหญ่มากเลยครับคุณผู้ชม วันนี้จะทำเป็น อุบปลาดุกสมุนไพรสูตรของครัวรัฐฉานเองนะครับเดี๋ยวมาลุกเครื่องก่อนนะครับเอาละครับเครื่องปรุงก็เช่นเคยครับผมมีเกลือชูรสพริกแดงข้าวมิ้นต้นหอมผักชีนะครับมะเขือเทศ กระเทียมหอมหัวใหญ่แล้วก็พริก ข่า ข้าวมิ้นอ่อนขิงแล้วก็ตะไคร้ตามด้วยน้ำมันนะครับ โอ้ยุงเริ่มมาแล้วครับ ค่ำโวยช่วงนี้ใกล้จะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วเดี๋ยวสับปลาก่อนนะครับ โอ้ มันมาก นี่แหละครับ มานี่ล่ะเดี๋ยวไปล้างน้ำก่อนนะครับ นะครับ นี่ก็จะเป็นการเตรียมเครื่องแล้ว ใส่เกลือก่อนนะครับ พริกครับผม มันในเฮ็ดปลาลูกอุปาวะเนี่ย ก็ หอมหัวใหญ่นะครับ ด้วยขิงนะครับผม อ๋อขิงว่ะตะไคร้ อุบปลาดุกใส่สมุนไพรนะครับ นี่ อร่อยมากเลยหมูนี่จะเป็นสมุนไพรล้วนๆนะครับข้าวมิ้น ใส่ลงไปแล้วนะครับข้าวมิ้นอ่อนตามด้วยขิงนะครับ แล้วก็ข่านะครับ นี่กระเทียม ตามก่อนนะครับ เอาละครับประมาณนี้เลยครับผม ก็ประเทศนะครับ อุบแบบนี้อุบสุดครองโคราชานะครับใส่สมุนไพรล้นๆ นี่ชีนะครับ ตั้งหม้อก่อนนะครับ ปลาดุก สมุนไพรล้วนๆนะครับ ตามด้วยมะเขือเทศ รากผักชีนะครับใส่ลงไปเลย โอ้ ตามด้วยน้ำมันนะครับ มันนี้ไม่ได้ใส่เยอะนะครับ มันอยู่แล้วปลาดุกนี่ เกลือ ตามด้วยชูรสนะครับ พริกแดง ใส่ลงไป ตามด้วยข้าวมิ้น พวกนี้แหละครับจะเป็นสมุนไพรนะครับ เอาละครับปิดฝาไว้ประมาณ5 นาทีนะครับ เอาละครับผ่านไปแล้ว5 นาทีมารู้กันนะครับ ใส่น้ำให้อยู่นะครับ1 2 3กดจิ้นปลาดุกเหรอ โอ้ ต่อไปจะใส่น้ำแล้วนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่หมกพอดี ต้องคนเยอะเดี๋ยวมันจะเละหมดเลยปลาดุกนี่ กินมันเปื่อย นี่มานี่แหละครับ ปิดฝาไว้ประมาณ10 นาทีได้แล้วครับกินได้แล้ว เอาละครับผ่านไปแล้ว15 นาทีมารู้กันนะครับว่าสุกหรือยังใกล้ๆแล้วก็ใกล้ๆ1 2 3แล้ว สุกแล้วสุกแล้วครับผม นี่ครับโอ้ต่อไปจะเป็นการชิมแล้วนะครับ โอ้โห กินขาวโบ๊ะเลย ครับ โอ้ น่ากินไหมครับอุปปลาดุกสมุนไพรสูตรของโครัชชานะครับ ครับต่อไปเป็นการชิมแล้ว นี่ครับอุปปลาดุกใส่สมุนไพรใส่ต้นหอมผักชีลงไปแล้วนะครับ โอ้แมลงมาละคนหยุดแล้วเหรอ นี่นะครับอุปปลาดุกใส่สมุนไพร ก็จะเป็นการชิมแล้ว นี่ ครับผม เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม มันมีกลิ่นหอมของสมุนไพรนะครับ แล้วปลาดุกมันๆ อยู่แล้ว เรามาอุบใส่สมุนไพร ใส่มะเขือเทศ ใส่แล้วไป โอ้ มันเข้ากันดีมากครับ อร่อยมากครับคุณผู้ชม มาครับ มาครับ กินด้วยกันครับผม วันนี้ได้ถ้วยใหม่มา เมื่อวานไปโลตัสซื้อถ้วยใหม่ อ้าว ลองถ้วยใหม่ครับ ตากล้องอ่ะ ซื้อถ้วยใหม่มาทำคลิปไปเลยดีกว่า นุ่ม อร่อยมากครับผม โอ้โห สูตรนี้อร่อยมากครับ ไอ้น้องใต้ค่ะ กินข้าวจ้อมกันค่ะ มันให้ปลาดุกอู้พาหวานนะ โอ้โห หวานไปเจ้า แมวก็ดีคือ คนก็ดีกิน เสียงเนาะ อร่อย ฟัง สุดยอดครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชม ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ